ผีปู่โสม ผีปู่โสมเป็นวิญญาณของผู้เฝ้าสมบัติ ซึ่งจะเชื่อว่ามีหน้าที่เฝ้าดูแลทรัพย์สมบัติหรือสิ่งของมีค่าในสถานที่ลับๆ หากวิญญาณเหล่านี้ถูกขอให้ฝากดวง ผู้ฝากดวงจะได้รับการคุ้มครองและโชคลาภ ลักษณะของผีปู่โสมจะถูกมองว่าเป็นผู้มีอำนาจ มีความสงบแต่ทรงพลังหากไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนด ผีปู่โสมอาจทำให้เกิดอันตรายหรือความโชคร้าย ผีหัวขาด หรือวิญญาณแรง ผีหัวขาดเป็นวิญญาณของคนที่ตายอย่างไม่สมประกอบ หรือวิญญาณที่มีความอาฆาตและมีพลังอำนาจสูง จะใช้ในการทำพิธีฝากดวง เพื่อขอความช่วยเหลือหรือใช้พลังวิญญาณในการแก้แค้น ลักษณะของผีหัวขาดจะมีความน่ากลัวและดุดัน สามารถปรากฏกายให้เห็นเป็นเงาดำ หรือสิ่งที่น่าขนลุก ลักษณะของผีที่ใช้ในการฝากดวงจะมีความหลากหลายตามประเภทของวิญญาณและพลังอำนาจ แต่วิญญาณเหล่านี้จะมีพลังคุ้มครองหรือทำให้เกิดผลกระทบต่อดวงชะตาของผู้ที่ฝากดวง